ที่ร้านไอติมนะคะกำลังกินไอติมอยู่นะคะ
น้องมิยาอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ร้านไอติมค่ะ
อ๋อ กินอะไรบ้างคะ
กินไอติมค่ะ
ไปเก็บ
อุ้ยไม่ยากจะเสียบเอง
มันเสียไม่ถึงนะ
โอ้ยมีไอติมรสอะไรบ้างล่ะคะ
นี่มีมีเรนโบว์ เรนโบว์แล้วก็
อ่า ซอ
ก็
สตรอเบอรี่ใช่ไหม
สตรอเบอรี่
ช็อกชีส
ทับชีสนะคะ
แล้วก็วานิลาใช่ไหมคะ
ก็มีขนมปังนะ
อ๋อ ขนมปังอ่ะ
หนูก็ชอบกินนะคะ ก็กำลังกินอยู่
อืม ร้านสวยไหมคะ
สวยค่ะ
ดูน้องกินเต็มปากเลย
อุ่น
อุ้ย
อุ่นอุ่นในหม้อหม้อเนี่ยกินเข้าไปดิ
เค็ม
อุ่นกินด้วยเลยค่ะลูก อืม อืม เดี๋ยวพี่อุ่นกินมั่งอือหือ
เดี๋ยวปู่ปู่นบพาเที่ยวบอกมากินนี่เลยนะบอกไม่ไปเซเว่นแล้วรู้ป่ะปู่นบมาชวนนะพามานี่เลย
เราจะกินกันหมดไหมคะเนี่ย หมด
หมดค่ะ
อือหือดูน้องมิญ่ากินนะคะ
จำร้านได้เปล่า
จำร้านได้เปล่าคะ
ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวพาปู่นบมานี่เลย
มิญ่าอร่อยมากไม่พูดเลยค่ะ <laughs> ยังไม่พูดเลยซ้ำ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระ
อ่ะ อย่าลืม
ไม่ได้สติ๊กเกอร์ดู
พูดดัง
ลาผู้ชมก่อนนะคะ
สติ๊กเกอร์เลย ดูดิ
ๆอ่ะอย่าลืมเลย
บา ยบาย
อย่าลืมอะไรคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องมิยาด้วยค่ะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง MEWYA TV
แล้วก็อะไร bye bye
บายบายอุ่นอ่ะ